ก็ขอขอบคุณ CREAM CAR SPA นะคะ ประทับใจตั้งแต่วันที่ไปใช้บริการที่อยุธยาที่ร้านนะคะ ไปจองซื้อฟิล์ม ทั้งฟิล์มเคลือบตัวรถ แล้วก็ฟิล์มกระจกนะคะคือได้รับการบริการที่ดีมากนะคะ แล้วก็รถนี้ก็คือมีการรับส่งตั้งแต่ไปรับรถ ที่โชว์รูม รถนะคะที่พัฒนาการ แล้วก็มาส่งตามเวลาเป๊ะเลยนัดบ่าย 2มาเป๊ะเลยนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะที่บริการประทับใจที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็การทำงานฝีมือเนี่ยดูได้ยังไม่เช็ครายละเอียดนะคะ แต่แค่มองนี่ก็รู้สึกว่าเรียบร้อยมากนะคะ เยี่ยมค่ะ